เปิดอายุแท้จริง มาย นภศศิ หลังถูกโยงดาราสาวภาษามาลายูหรือภาษามาเลน้ำแดง สาวใหม่สงกรานต์เดินควงที่ร้านน้ำเต้าหู้ งานนี้เล่นเอาชาวเน็ตตามสืบกันให้วุ่นว่า ดาราสาวภาษามาลายูหรือภาษามาเลน้ำแดง คือใครซึ่งพี่กล้ามโท และน้องภาษามาลายูหรือภาษามาเลน้ำแดง ก็ได้สานสัมพันธ์กันมาแบบเงียบๆแต่เมื่อรู้ตัวอีกทีทั้งคู่ก็ควงแขนเปิดตัวกันไปเรียบร้อยแล้วแถมยังไปตีกอด้วยกันอีกด้วยก่อนที่ชาวเน็ตต่างก็บอกใบ้ว่าน้ำแดงก็คืออุทัยทิพย์และชี้เป้าว่าคือมาย นภศศิหรือที่รู้จักกันดีในชื่ออมาย อุทัยทิพย์อดีตเน็ตไอดอลสาวที่มีความน่ารักในยุค Y2K ซึ่งสาวมายเกิดวันที่ 16 เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2534 ปัจจุบันอายุ 31 ปีแล้ว ยังคงดูสดใสเหมือนสาววัย 20 กว่าๆอยู่เลย สาวมายมีผลงานในวงการบันเทิงอย่างมากมาย โดยเป็นที่รู้จักจากการแสดงโฆษณาต่างๆ เริ่มเข้าวงการจากการได้ รับตำแหน่ง Miss Art Items Fresh Idol 2008 นั่นเอง